วันนี้นะคะแนนก็จะมาบอก trick ดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการจีบผู้ชายแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ชายสายดนตรี ผู้ชายขี้อ้อน ผู้ชายเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยสนไหมคะ
อ๋อขอบคุณแพรด้วยนะครับหิวหมูเบคอนโสดครับผม
ว้าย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 โสด
โสดครับ
ไม่ได้นะฮะ
สนใจมาเปิดช่องด้วยกันไหมคะ
คือห้องนี้คือหลงทางสนใจมาเปิดช่องครับผมแต่ไม่ใช่ช่อง YouTube ทั่วไปนะฮะคุณแนนแต่จะเป็นช่องแบบว่าช่องครอบครัวแบบช่องของเราบ้านเราลูกเรา
โอ้โอ้ โอ้ย
ให้ไฟแนนหน่อยสิ โอ้ เซ็กซี่นะเราอ่ะนี่ครับแนน สวัสดีครับผม
น่ารัก
เซนกี้ตอนนี้มีพุงยังครับ ไม่ยังยังยังไม่อ้วนหรอไม่อ้วนก็ไม่อ้วนครับผม
สเปคจริงๆ
ทำอะไร
เฮ้ย
ไม่อ้วนก็ไม่อ้วน
คืออะไร
อะไรในเล่นวีบี
ครับผม แนนทานข้าวยัง
คุยกับผู้ชายเหรอ จะไม่เลิกใช่ไหม ได้
ออก สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับแนนจากช่อง MAM MOS Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนแนนก็จะมาแปลงร่างเป็นกูรูเรื่องความรักนะคะ มาสอนวิธีมัดใจชายนะคะ โดยการที่ใช้แอป วี บี นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะแนนจะใช้เงินแต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าวิธีใช้เงินอ่ะใช่ว่าเราจะได้ใจเขาเสมอนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาบอก trick ดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการจีบผู้ชายแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ชายสายดนตรี ผู้ชายขี้อ้อน ผู้ชายเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู skill การจีบผู้ชายของแนนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะทางสะดวกมากแนนก็อยู่คนเดียวด้วยนะคะ แล้วก็แนนจะขุดวิชาที่แบบว่าแนนเคยใช้กับมอสอะมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแนนก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ ให้ช่อง MAM MOS Channel ด้วยนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ วี เจ คนแรกกันเลยนะคะ อุ้ยดีกีตาร์ร้องเพลงด้วยอ่ะ เดี๋ยวทักไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้า นั่งฉันพี่แนนสวัสดีครับผม
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักด้วยอ่ะ รู้จักแนนด้วยอ่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะพี่แนนสวัสดีนะฮะ
สวัสดีค่ะ
แอนเจลสวัสดีครับสวัสดีฮะ
พี่แนนระวังพี่มอสเห็นนะ เฮ้ย แล้วเห็นได้ยังไงมันไม่อยู่
ผมไม่พูดพี่ไม่พูดไม่มีใครรู้หรอกนะ
อื้อหือก็ต้องแซว
อ่านปากเธอใช่ไหม ว่ารักแนน
โอ้ย
อ่านเธอพูดอีกครั้ง ว่ารักเธอ
เฮ้ย
แล้วจะเป็นยัง
เดี๋ยวให้ของขวัญก่อนนะ นี่วาเลนไทน์ให้ไปเลย
ฮ่า
โอ้ส่งไปให้สองอันเลยอะ
เอ้ยขอบคุณครับพี่แนน ไว้
อุ้ยร้องเพลงเพราะมากเลยอะ ร้องเพลงเพราะกว่ามอสอีกอะทุกคน สุดว่ะสุดว่ะ สดไหมคะ
อ๋อขอบคุณแพรด้วยนะครับหิวหมูเบคอนโสดครับผม
ว้าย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 สด
โสดครับ
เดี๋ยวเลิกกับแฟนเลยเป็นไงล่ะ
ผมต้องหลบลูกปืนก่อนหลบลูกปืน
มอสไม่มีลูกปืน
เอาจริงนะพี่ผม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 คิดจริงนะ
อ่ะคิดจริงสิ
แต่เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะโดนแล้วแหละ ผมน่าจะโดนพี่มอสแล้วแหละ
โอ้ยเน็ตไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู วี เจ คนต่อไปดีกว่าเดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวไปดู วี เจ คนต่อไปกันเลยนะคะ เขาบอกว่าทรงแบดแต่แซดบ่อยอุ้ยเจ้าวิน
นะคนใดที่แบกรับนะครับผมถือว่าเป็นคนที่
ทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มีบุญนะฮะเป็นคนที่แบบว่าเกื้อหนุนกันแล้วกันมาดูคนหล่อสวัสดีสวัสดีแนนด้วยนะครับสวัสดีเก้าห้าแทนฮะ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าพี่แนน ผู้ชายบ้างไหมคะ
หล่อจังเลย
ไม่นะ มีบ้างนะมั้งไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน
หล่อจังเลยทุกคน
หล่อจังเลยอ้าวคุณครับคุณคุณมาชมผมแบบนี้ ระวังผมจะหวั่นไหวนะครับ
โอ้
พอผมหวั่นไหวเมื่อไหร่ก็จะงานเข้าคุณต้องรับผิดชอบใจที่หวั่นไหวของผมด้วย
วันไหวแล้วก็ไหวหวั่น รับผิดชอบแน่นอนให้ของขวัญนี่ว่า
คุยเจอกันเพื่อนได้เลยนี่ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาด้วยนะครับผมพร้อมเดินงาน <laughs> ดาวรู้มันจะขอบคุณขอบคุณทะลุเมื่อกี้ด้วยนะครับผมน่ารักมากๆเลยขอบคุณเนี่ยนะครับจากแนนนะครับผมถ้าเกิดแนนทะลุแบบนี้ใจผมมันจะละลายเอา อายุเท่าไหร่ครับปีนี้ยี่สิบห้าแล้วครับ
ละลายเหมือนกัน ละลายหมดแล้ว
อ่ะทีนี้ไม่มีใครพิมพ์เลยละลายหมดแล้วละลายยังหมดและลายคุณนะผมจะละลายเมื่อไหร่ผมจะได้
โอ้ยให้ไปเลยให้ไปเลย
อย่าลืมติดตามช่องพี่แนนด้วยนะทุกคนเอ้าเหรอ เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นแบบคนดังใช่ไหมโอ้ดีใจ
คนดังอะส
สีน้องพิลอยครับผมไม่ใช่คือ เอาคนดังมาอย่างนี้ระวังระวังติดใจผมแล้วไปห้องอื่นไม่ได้นะฮะ
สนใจมาเปิดช่องด้วยกันไหมคะ
คือห้องนี้คือหลงทางหาเจอหลงเธอให้ทำยังไง คุณหลงเข้ามาห้องนี้ปุ๊บคุณหาทางออกไม่เจอแล้วนะครับคุณแนนสนใจมาเปิดช่องด้วยกันไหมสนใจมาเปิดช่องครับผมแต่ไม่ใช่ช่อง YouTube ทั่วไปนะฮะคุณแนนแต่เป็นช่องแบบว่าช่องครอบครัวแบบช่องของเราบ้านเราลูกเรา
โอ้โอ้ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู วี เจ คนต่อไปกันเลยนะคะ
เขาจะเห็นแบบของแปลกประจำแอป
วี เจ คนนี้ทุกคน หล่อ
เข้าใจไหมฟิลิปปินส์
โอ้ ย
Do you understand Philippines?
เป๊ะ
Help me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนน สวัสดีครับผม
น่ารักจังคะ
Send gift is have ขอบคุณครับ ขอบคุณไหนดูโปรไฟล์แนนหน่อยสิ โอ้ เซ็กซี่นะเราอะเซ็กซี่นะเราเหรอแนนอะ
เซ็กซี่
เซ็กซี่นะครับท่านี้ด้วยนะ
อื้อหือ โอ้ยเน็ตเอาอีกแล้วเน็ต ขัดจังหวะจริงๆเลย
ซิกแพคตอนนี้มีพุงนะครับ ไม่นะนะนะไม่อ้วนหรอกครับกำลัง
กำลังดีเลยแบบเนี้ย
ทำอะไรแนน
ไม่อ้วนก็ไม่
สเปคจริงๆเฮ้ย
ทำอะไร
ไม่อ้วนก็ไม่อ้วน
คืออะไร
อะไรแนนเล่นวีบี้
แนนทานข้าว
คุยกับผู้ชายเหรอ
เปล่า ทานแล้วค่ะ เมื่อกี้เน็ตหายอ่ะ
ไม่แล้วคืออะไรมานั่งเล่นคุยกับผู้ชายนี่คืออะไรแนน
ส่งของขวัญให้สักหน่อย
มันหนีเดี๋ยวเสียดาย
ให้สัก
บายครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ coin ส่งไปเลยค่ะ
นิสัยเป๊ะ
เขาหล่ออ่ะ
ที่มอสอยากได้ของอะไรแนนไม่เห็นซื้อให้ล่ะ
สเปคเลยอ่ะ
ทำไมไม่ฟังอ่ะ
โอ้โหยังหล่อเลยอ่ะ
เฮ้ยฟังปะเนี่ย พูดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวขอเวลาก่อนขอเวลาก่อน ขอเวลาก่อน
หล่อตรงไหนวะ
ใจละลายอ่ะกับคนเนี้ย
หล่อตรงไหนหล่อตรงไหน
โอ้ย
ชอบตรงไหน
สเปคเลยชอบ
หล่อตรงไหน ถามก่อน ฮะ
ชอบทุกตรงเลย
แล้วต้องมาคุยทำไม
ให้อีกให้อีกให้เยอะๆ
คือทำคลิปก็ต้องคุยกับผู้หญิงก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องจะเป็นผู้ชาย
สเปคพี่ทำไมน่ารักขนาดนี้วะเนี่ย
มองอิงสวัสดีครับ
จะเลิกไม่เลิกเนี่ย
ก็คือในจะทำคอนเทนต์ไง
ก็คุยผู้หญิงก็ได้
เอ้าทำไมก็อยากคุยกับผู้ชายอะครั้งที่แล้วแบบคุยกับผู้หญิงแล้วแบบเออมัน
ชอบแบบนี้เหรอ
ไง
ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วแบบมอสล่ะ
สเปคเลยอะ
อ่ะแล้วแบบมอสล่ะ
เอาอันนี้เอาเอาไว้ก่อน
แน่
นะ
อ้าวได้
เอาไว้ก่อน
ได้ ได้ได้ จะไม่เลิกใช่ไหม ได้
ออกไป
วันนี้คนเยอะก็
ขอคุยก่อนละกัน
มา
อะไร
มาเล่นด้วยอย่างนั้นน่ะ
อะไร
มา อย่าตบอย่าพูด อย่าพูด อ่ะ คาอะไร ฮะ มาสิ มา
เฮ้ย ใส่ชุดอะไร อุ้ยโชว์ออกด้วยอะ
ไม่ต้องพูด มา อยากเล่นใช่ไหม
อุ้ยตลกอะ
skill การจีบชายอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้น
มันต้องยังไง
ลุกทำให้ดู ถอย ทำให้ดู
อุ้ย
มาอยู่ข้างหลังมาดู skill นี่อีดอก
อะไรอะเอาชุด
พูดไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูด
อะไรมาใส่ เนี่ย
คุณผู้ชมขาย skill นะคะ ตัวนี้มันไม่ได้เรื่องค่ะทุกคุณผู้ชม
ต้องมาปกปัก
ดูการจีบชื่อ อะไรคะ
อย่างนั้นมันจะ
อุ้ย
เนี่ยต้องบอกว่าชื่ออะไรคะ เห็นไหม
ชื่ออะไรคะชื่อพามครับพี่แนน
เนี่ย นี่
ชื่อพามครับ
เขารู้จักในนามชื่อแนน
อ่ะ
ไม่ใช่หมออย่าหลงตัวเอง
ให้ดู skill ให้ดู skill การจีบ
โอเค
ลั่นมากเลยอะ ไปเอาชุดนั้นมาจากไหน
อ่านี่พิมพ์ไปอยู่กับ
อุ้ย พี่แนนชื่อสวยจังอะ
แฟน อยู่กับแฟน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องแก้ม
เปล่า คะ
เดอะไว
นี่ การจีบต้องถามเขาก็อยู่กับแฟนหรือเปล่า
ที่ยากแอบรักก็ได้โอเค
เอาก็คือคนไม่มีประสบการณ์อ่ะเข้าใจปะ
ก็ดูสิดูไว้สิ
ก็ต้องให้คนมีประสบการณ์เขาลอง
ไม่อยู่ครับ
ฮะ
อยู่คนเดียว
ไม่มีคอยส่งเลยไม่เป็นไร
อยู่คนเดียว
ส่งใจมาก็พอคอยไม่ต้องส่งหรอก
ส่งคอยไปให้เขาด้วยส่งมาให้เขาด้วย
แม่โอ้ โอเค
เดี๋ยวจะพูดนะส่งยังไงอ่ะส่งยังไงอ่ะส่งยังไงอ่ะ
นุ้ยจีบให้เป็นแล้วก็เปย์ให้เป็นนี่กดที่รูปของ
เป็นเด็กติดแม่ครับเป็นเด็กรักแม่ เป็นเด็กรักแม่มาก
อ๋อ
ขวัญ
ของขวัญ
นี่แล้วก็คูณไปเลยค่ะคูณไปเลย
พามีแฟนกับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ย
แรงอยู่เลย
สักเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบส่งเลยค่ะส่ง
ชื่ออะไรครับชื่อพามครับ
อ้าวส่งไปเลย
เก่ง
น่ารักแบบนี้เปย์ทุกวัน
อะไรพี่ โอ้อู้ขอบคุณครับขอบคุณให้ครับขอบคุณครับ
นี่
สายเปย์จริงๆเลย
เท่นะครับผม สวัสดีพี่น้องประชาชาวไทยทุกคน
เป็นไง เป็นไง
โอ้เครียดเลย
เปย์ขนาดนี้แล้ว
น่ารักแบบนี้เปย์ทุกวันจริงหรือเปล่าพี่แนน
อ้าวจริงสิคะ
อ่ะเปย์ไปอีกเปย์ไป
เอา
พี่แนนลอง
อีก
เปย์
มาน่ารักกับพามดูไหมฮะ
อ่ะคูณไปอีก
พี่แนนจะได้รู้
อือ
คูณ
เอาคูณดิคูณสิบคูณเก้าเก้าไปสิ
ไงว่าความน่ารักมี
ก็มาดิครับ
สวัสดีครับน้องพามสวัสดีครับพี่ดาว
อีกเก้าร้อยเก้าสิบคอยอ่ะส่งไปอีก
ตอนนี้ติดพามค่ะโอเค
อยากติด
เอ่อ พี่เจนได้เหรอ
แนนไหม เนี่ย
น่ารักแบบนี้รักเปล่าเออพี่เจนขอบคุณครับ
เป็นไง อยากติดแนนไหมเห็นไหม
รักไปถึงอยากติดแนนไหม
สเกลการจีบเนี่ยแบบสุดๆเลยอะ
ติดได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ติดได้
พี่แนนพี่แดนมีแฟนหรือเปล่า
ตอบไปสิติดได้เดี๋ยวพิมพ์เองติด
ไม่ต้องพูด
ติดได้
ถ้าพี่แนนไม่มีติดก็ได้นะ
ตีได้เลย
แฟนไม่มีด้วย
น่าฮักขนาดทำไมเด้งเยอะจังอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ก็สวัสดีนะคะเด้งเป็นหมูเลย
เปไปอีกแฟนไม่มีด้วยเปไปอีกค่ะ
แฟนไม่มี
โอ
คูณไปอี้กคูณไปอีกเก้าร้อย
ด้วยหมายถึงพามหรือพี่แนน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบคอย
ทีมอสอยากได้ของขวัญอย่างอื่นแนนไม่เคยเปย์
เปไปอีก
พี่แนนมีไหม
เลย
อ่ะก็จีบไปสิ
ถ้าพี่แนนไม่มีก็ อยู่กับพามได้
อยู่กับพามได้
พามหล่อจังค่ะ ขอบคุณนะครับน้องช้อน
เฮ้ย
มีความจริงใจให้พามตลอดเลย
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวต้องเจอกับมอสซี่ซะหน่อยแล้วพาม
โอ้ยพี่เจนขอบคุณคร
เอามานี่เอามานี่โอ๊ยัอายเขาเนี่ยรับไม่ได้เลยใส่ชุดอะไรเนี่ย
บ
ทำไมอ่ะ
ลุกขึ้น
อ่ะ
นี่
คือ คืออะไร
อันนี้คือแนนทำคลิปมาเข้าใจไหม เนี่ยไปเปลี่ยนชุด
จะเปลี่ยนอะไรล่ะ
ก็ไปเปลี่ยนชุดชุดอะไรชุดของแนนเนี่ย
อ่ะมอสก็จะมาช่วยแนนทำคลิปนี่ไง
เฮ้ย โอ้ยทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ อ่ะก็มาช่วยกันทำมาหากิน
แล้วไปเอาคาดผมคาดผมเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ทำไมล่ะแนนก็จะมาช่วยแนนทำงานเนี่ย
สตรอเบอรี่จริงๆเลยทุกคนอย่าลืมไปโหลดแอป วี บี นะคะมีแต่ วี เจ แบบหล่อๆงานดีๆทั้งนั้นเลยอะ
เฮ้ย
เราต้องบอกก่อนว่าสำหรับสมาชิกใหม่นะคะเขามีสติกเกอร์แถมให้ด้วยนะคะแถมให้ทั้งเดือนเลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมไปโหลดนะคะแอป วี บี นะคะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะคะ วีเจ
เฮ้ย
มีแต่แบบว่าหล่อๆน่ารักน่ารักงานดีๆแบบสเปคทั้งนั้นเลยอะ
เฮ้ยหล่อจริงดอกหล่อมากคือหล่อแบบหล่อเหลาเอาการนะทุกคนอะไรอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอยู่คนเดียวจะต้องแอบเล่นบ้างแหละแล้วก็แบบว่าแอบขอลงขอไลน์อะไรเงี้ยเนาะ
อ่ะอย่างนี้มาคุยกับผู้สาวได้ใช่ไหม
ผู้สาว
ใช่ไหมคุยได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะก็มีแต่คนน่า รักก็ดูดิ เมื่อกี้เปิดมาผ่านๆก็ยังเห็นแบบผู้หญิงแบบโคตรสวยอะอยากเล่นมั่งอะ
ไม่ต้องพูด ฝากช่องทางการดาวน์โหลดแอปด้วยนะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะคะ โหลดได้ทั้งสองช่องทางการดาวน์โหลดเลยนะคะ
สำหรับคนที่กำลังเหงาๆอยู่นะคะแบบไม่มีอะไรทำก็เข้าไปเล่นแอปนี้ได้เลยเพราะว่ามีแต่ผู้ชายหล่อๆแบบล่ำบึกและมีผู้สาวแบบโคตรสวยอะแต่ละคนแบบหุ่นนี่แบบเขามีกิจกรรมแบบให้เล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าเต้นอะไรแบบเนี้ยมันก็ชิลๆในสไตล์เขาอยู่แล้วนะเราก็เข้าไป่คอมเมนต์เล่นอ่าเข้าไปดูเวลาเหงาๆอะไรแบบนี้ได้สำหรับคนโสดๆนะครับเข้าไปเล่นได้เลยตรงนี้นะครับ
ใช ใครต้องการที่จะหาคู่นะคะ แอปนี้เลยค่ะ วี บี นะคะ แอปนี้แบบว่ารับรองได้คู่แน่นอนนะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิง อะไร
อะไรได้ไหมล่ะเราอะ
ได้ ถ้าเกิดมันไม่มาก่อนอะต้องได้แน่นอนเขาเลยจะแลกไลน์กันเลยแหละ
อือหือ อือหือ
อือหือสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ ให้ช่อง MAM MOS Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ